เขียนมักอยู่แบบนี้เนาะ เออนี่ เห็นอีกแล้วท่านผู้ชมนี่
มันก็เป็นบางเขตเลยก็ตั้ง
<laughs> ยามหนาวซำเนาะลงน้ำ
อาจจะมีแดดเท่านั้นนะ
บ้านเฮาก็บ่อึดแล้วทรายแนวนี้ครับ
โอ้ได้สามโตพวกนั้นมันมา
สามตัวพุ่นน่ะเนาะ
โอ้ย
สามโต
รุ่นมาเห็น
นี่ นี่ได้แล้วท่านผู้ชม ลูกกับแจว
งามๆ
สบายดีท่านผู้ชม ตอนนี้บ่าวต้อยอยู่ที่ บ้านเวียงใหญ่เมืองอาจสะพรแขวงสะหวันนะเขต ถือว่าเป็น <laughs> บ้านชนบทเมืองอาจสะพรเนาะถือว่าเป็นครั้งทำอิฐ ที่ทีมงานวิถีชนบทเฮาได้มาถ่ายทำที่ เขตเมืองอาจสะพรท่านผู้ชม ได้เบิ่งภาพวิถีชีวิต บ้านเฮือนแล้วก็วิถีชีวิตก็สองข้างทางไปพร้อมๆกัน เรา บ่ฮู้ว่าทีมงานเรานัด น้องๆไว้อยู่ไสเนาะเดี๋ยวเราสิ ไปตามหาน้องๆเพราะว่าทีมงานเราเป็นผู้นัดไว้ โอ้หลังนี้ ฮอดแล้วบ่ฮอดแล้วบ่เนี่ย
สบายดีซื้อบุญมาเด้อ
น้องบุญมาบ้านใด
บ้านเวียงไส้เมืองอาจสะพร
สาวผู้ไทยบ่เนี่ย
สาวผู้ไทย
สาวผู้ไทยบ้านเวียงไส้เมืองอาจสะพรผู้นั้นเด้ชื่อหยังผู้นั้น
สบายดีซื้อซุก
น้องซุก น้อง YouTube เฮ็ด YouTube บ่น้องกะ
เฮ็ด YouTube ฝากติดตามไปเด้อช่องบุญมาสาวผู้ไทยเด้อ
บุญมาสาวผู้ไทยมื้อนี้สิไปไสเนี่ยพากันไปไส
ไปหากินยูเซ่ไปหาเขต
พุดเกียรติ
ไปซาเขตไปซาเขต
โอ้ไป แคมน้ำเซบ่เฮาข้ามมาพุ่นบ่เนี่ย
ที่แวะไปทางพี่
โอ้โค้งไปทางพี่บ่เป็นห้อง
ยังบ่ทันฮอดหม้องนั้น
สองสาวเพิ่นสิพาไป หาเขียดมื้อนี้ จะได้พอง่ายอยู่บ่ <laughs> ให้ลุ้นนำกัน นี่น้องๆเพิ่นก็ พาทีมงานเรามาฮอดแคมเซแล้วท่านผู้ชม เพิ่นเอิ้นเซหยังนี่ล่ะ
เซจำพร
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 โอ้เซจำพร ถ้าอยู่บ้านแคมเซ หากินง่าย เลี้ยวให้แล้วหน้าก็บ่ได้ไปเฮ็ดเวียกทางใดเนาะ
จะได้ก้นมันต้น
ก้นมันต่อบัดนี้เนาะ แล้วหน้าแล้วก้นมันต่ออีก ข้ามฟากพุ่นบ่เนี่ย
แม่
ได้แต่ก็เปียกแล้วมื้อนี้นะ <laughs> ลงทุนแน่จักหน่อยบ่เป็นหยังเนาะ
อุ้ยเย็น นี่คือเบ็ดเขาแล้วว่าน้องเบ็ด
โอ้ <laughs> ยามหนาวซำเนาะลงน้ำ
ใช่แต่มีแดดขนาดนั้น
เออ คอยด้วย
มีแม่มันเลิกบ่แถวนี้นะ จักบ่จักแต่เดี๋ยวนี้น้ำเยอะชอบ
พี่นะไปตามไม้เขาปักพี่มันยังตื้น
เฮ้ยนะเขาไปแล้วพูดนะ
เออ
เอาไปทางนี้จะไป
เอาบาทเลย เออ น้องบุญมาบ่ น้องบุญมาเนาะ
บุญมาก
ยังบ่ชื่อปานใดน้องบุญมา สาวบุญมา หลายๆคนก็น่าสิได้ติดตาม ช่อง YouTube เพิ่นอยู่ เออ
แม่แล้ว บอกว่าเพลง
เป็นไงทางนี่ <laughs> เป็นไงเนาะ
มีเลิกไปเลย
ยามหนาวพาเดียวมาลุยน้ำเนาะโอ้โปรแกรมหากิน <laughs> ลุยน้ำ สะเขียด ความหมายของเพิ่นคือแนวใดเนาะสะเขียด เอาไม้มาสะมันออกจากขี้ทรายนี่บ่
แม่
ความหมาย ของการสะ ค่อย
มีเคยสระบ่
บ่มีบ้านค่อยบ่ได้เฮ็ดแนวนี้จักเทื่อ
เมื่อแรงกรรมการเขตแต่ว่าเมื่อแรงกับการเขตน้อยเขตกว่านี้ดิ้
โอ
เอินกระสะเอาสะเป็นเสื้อดังสะ
แมลงการ
พอใช่เราสองคน
กำลังลุยน้ำมา
สะกับบัดได้บอนมันได้กะบัดสามบัดสี่เลย
ไอ้น้องบุญมาสาวผู้ไทย
นี่
เพิ่นมาสะเขียดนั่นเด้ ได้ละเขียด โอ้โห เฮ็ดแบบนี้เอา
แค่นี้เอา
เนี่ย โอ้หาก็เคยเห็นเลยแต่เกิดมา
ได้แล้วบ่
สะเขียด โอ้แนวนี้เนาะสะเขียดนะ
เห็นตัวนี้กะ
อันนี้โอ้เอาโซ่ใกล้ๆก่อน เขียดยังเนี่ยคนอื่น
เขตหลังซ่า
เขียดหลังซา
ขึ้นหลังซ่า เอาได้แค่หลังซ่านี่บ่
ได้เขตหลังซ่านี่นะ
ฮะโอ้ บุดเดียวเนาะ
มาลอยเอามาลอยเอาหรอ
โอ้ไวเนาะ
เสียงดี
เออ
ขันบอลหลายนี่แล้วกะ 3-4 ตัวในแห้งเดียวอยู่กับมีไดบอลได้นี่แล้วกะ
โอ้ เคยเห็นบ่เจ้า
นี่
บ่มีแต่เอามือซะอ่ะหัน
นี่
โอ
เห็นอีละสอง้โตพุ่นน่ะ
ปอสองตัว
โตคนเดียว
โอ้สามโตนะผู้อี
อ้าวปอ
เป็นจะได้ลายไว้แล้วบัดนี้เสอะ
โอ้ไวดอกนั่นนี่เอาให้ยังเบิ่งให้กล้องเบิ่งดูสัดๆนั่นนี่
ไม่มีเห็นแล้วแล้วก็
เออเขียด
มีต้องหักแข็งมาเลยบ่ล่ะ
ฮักละคันมีฮักเข้ากัน
โอ้
แต่ขี้ดินแนวนี้นะมันสะได้ไวเพราะมันเป็นขี้ดินแลบเลยมัน
อืม
ถ้ามันจะเลิกน้อยนึงมันมีคือแบบขี้ดินไม่เป็นสมโพนแบบนั้นนะสะได้ไว
โอ้
อืม
ตอนนี้มันจะเลิกน้อยนึง
ขี้ดินแบบอยู่โนนๆแน่
อ๋ออยู่โพนเฮาสะลงมาเลยมันเห็นเลยแม่นความเราแหล้ว
แม่ หาขี้ดินใส่อันเม็ดใหญ่นะกับมีค่อยมีได้
มันมีค่อยเฮาเนาะเกลียดจ้ะ
น้องบุญมากับน้องอย่างก่อนนะลืมชื่อ
ลุก
น้องบุญมากับน้องสุ
บอมีนี่แล้วก็มีเห็น
เป็นเลยซุกได้จักตอละ
ยังไม่ได้
<laughs> มาเบิดจำเบิดเต็งเดียวก็ได้หลายกว่า
สาวผู้ไทยบ้านเวียงไซเมืองอาจสะพรเนาะเพิ่นมา สะเขียดเฮาก็หาก็เคยได้ยินแล้วก็หาก็เคยเห็นว่าสะเขียด เฮาก็งงอยู่ว่าเฮ็ดจังได๋สะ
สะเกตนะเลย
คือความหมายเพิ่นคือเอาไม้มาสะขี้ทรายออก จากเขียดนี้
อ๋อ แถวแกงขโมนวะนี่เลยจ้ะ
บ่มีบ่ได้เฮ็ดแนวนี้จักเทื่อ
เออ
เด้ๆน้องเพิ่นเห็นละ น้องโอ
เลยโอ้ได้แต่เยอะเตอ
้
ขันลงมาถ้าบิดแห้งกระเต็กเนาะมันอันนั้นนะ
สะเขียด
เพิ่นยังมีทันสะนะแห้งกระเต็กได้หลาย
เยอะนี่
อืม
โดมเดอะเบส
เห็นดูได้โดงนะ
ยานบ่
ยานละ
มัน
อ๋อยานโดม
เขียนมักอยู่แบบนี้เนาะ นี่ เห็นอีกแล้วท่านผู้ชมนี่
มันก็เป็นบางเขตเลยกระตันก็มีบางเธอกะ
มันไม่มีค่อยมีแล้วกระตันนะ
โอ้กระตัน
แต่การหาสะมันอยู่เนื้อนั้นให้กระตัน
เขียดทราย
น่าจะได้ตัวใหญ่
อยู่แบบนี้เนาะ
กันก็มีเขาอึ้งอยู่นี่เนาะ
สะเขียด <laughs> งงเลยงงสะเขียด
เขาอึ้งนั่นนี่
โอ้หลายเนาะ นี่เราได้หลายได้นี่นะน้องบุญมาได้หลายได้นะ
เอาก้อนนี่แหละเป็นอึ้ง
อะไรนะ
มื้อนั้นเฮาก็มาเฮามาตอนเช้านะเฮามาแป๊บเดียวนึงก็ได้ครึ่งประมาณครึ่งคลองนี่แหละ
อืมคอง
โอ้ไวดอกเนี่ยนั่น
ว่าอยู่ใด
เมื่อนั้นก็มา
สะนี่
แป๊บเดียวกับ
คำแล้วมา3 โมง
พอมุกแล้วเนี่ยแป๊บเดียว
มาหาได้ ชั่วโมงชั่วโมงหนึ่งชั่วโมงป่ายนี่แหละ
พอแกงล่างกัน โอ้
เตรียมไปกดมันแล้วบ่นี่นะ เตรียมแล้วบ่
เคยแล้ว
ใกล้แล้วเนาะ
เคยจะได้กดแล้วได้
แล้วอันหน้าเลยเด้เนาะน้อง
เขาเริ่มซื้อแล้ว
เด้
ปุ๊บ ไปว่าอย่างนี้ตรงนี้
สอง
สองโต
สองตัว
สองตัวเลยนี่น้องบุญมาได้สองตัวเลย แป๊บเดียวมันก็พอมุกแล้วแนวนี้เนาะ
อืม
บ่เริ่มมันละลายก็คือว่าหั่นแหละ3-4ตัวอยู่บ่อนเดียวนะ
ไวดี
เมื่อนั้นน่ะจนสะออนเนาะมือเข้ามาตอนค่ำๆนะเนาะ
น้องสุ
มาตอนค่ำๆเด้
บ่ละ
นั่นนะ
3 โต4 โต
ว่า
ซาบะเลยก็ได้3 ตัว 4 ตัวได้ไว
เด้
คันเขายังไม่ได้ซ่านะได้ไว
ทำท่า
แบบกลางเว้นแล้วมันมาลีอยู่ทรายนี่บ่กลางคืนมันออกบ่เนี่ยเขียดเนี่ย
จักฮะ
ครับ
หาวิ
หรือว่ามีแต่วิธีนี้บ่ที่เอามันน่ะ
ได้เลย
ตัวใหญ่ตัวนี้นะ
ถ้าอยู่หนองอยู่เพลินนะมันมีแซบเลยเขตนะ
โอ้ใหญ่กว่าหมู่
เออ
มันเขตแบบเดียวนี่แต่ว่าตัวอยู่หนองนะมีแซบอยู่ซ้ายแบบนี้น่ะ มันแซบ
อยู่ทรายแบบนี้แซ่บกว่า
แม่น
มันกินสะอาดกว่าบ่
แม่น
สิประมาณ
คัน
โอ้ได้ละ
ไวเนาะ
แบบ
เด้
ไปป่นไปเผื่อกระแซบก็แค่น้อยแต่เขตนี่นะเนาะ
อืม
แล้วเขตอยู่นั้นเนาะมันแซบแต่เสร็จเขตแบบนี้นะมัน เขาว่ามันแซบกว่า
ฮะ
ภาษาเอาแบบนี้นะ
ถือว่ามันก็บ่ได้ไกลกันซะยับไปยับมาเดี๋ยวๆไปๆๆๆไปแล้วไปแล้วไปแล้ว
เออ เอานี่
เออ เป็นวิธีการที่แปลกดีว่ะ โอ้ลงคลิปไปแล้วล่ะท่านผู้ชมลองไปเฮ็ดแบบนี้เบิ่งเนาะบ้านเฮาก็บ่อึดแล้วทรายแนวนี้ครับ
โอ้ได้สามโตพวกนั้นมา
ปาโตสามตัวพุ่นน่ะเนาะ
โอ้
สามตัว
นะมันก็มีแลนไปอีกมันก็มุ่งพุทธภาพเออหักแข็งอยู่
มันแห้งม่นลงแล้วเนาะมันยาน
อืม
เออ
โอ้ไปตะมอนนำอยู่เนาะ
ครับๆเดี๋ยวเราสิไปลองเบิ่งจักหน่อย เห็นน้องบุญมาเพิ่น เฮ็ดคือม่วนๆนะเดี๋ยวว่าสิมาลองว่าสิได้กินพอตู้ใช่บ่ เอาลงเลิกๆเลยบ่น้อง
แมนถ้าเจอฮอดดินเป๊ะมาเลยนะ
จำเลยบ่ นี่ๆๆโอ้ ได้ไวอยู่ซะแบบนี้ เอาอีกก่อนเนาะ นี่เด้ โอ้บ่ลองเบิ่งบ่บางหวด
ไฟประมาณแล้ว
สองตัว
มาเนี่ยพอก็
โอ้สามโตพวกอ๋อ
สองตัว โอ้ไวอยู่แบบนี้เนาะ
สองโต
ต้องค่อยๆ
ขันซุมอ้ายมาแต่ตอนทำบิดจะแห้งกระเต็กเลย เขาตอนลง้
โอ
เพื่อยังมีทันโคตรนะลงโคตรตัวทำบิดนะ
นี่
ไหนไปจอยได้เลย
นี่
ตัวน้อย
ก็ได้โอ้
เอาไปเฮ็ดเบิ่งเด้อท่านผู้ชมนี่
ไปจอยประมาณแล้วมันก็
มาแม่ค่อยก็ <laughs> ค่อยก็เป็นเด้ มาแม่ลองเบิ่งไหม ลองเบิ่งไหมลองเบิ่ง
เอาเลยเอาเลย เชิญแซ่บเชิญแซ่บ
เออโอ เคโอเคให้น้อง
มีขาวอีก
บุญมาเพิ่นมาเฮ็ดต่อ เอาบ่ชำนาญปานใดท่านผู้ชม
เอานี่ เออ
เอามือสะก็ได้
เอามือซาแนวนี้แหละ
เอามือสะนี่แห้งได้จับเอาเลยเนาะตุ้ย
ผู้เฒ่าเขาเห็นนะ
ไวบ่เอามือสะนะไวบ่
มาได้แล้วพวก
แต่ ทุกคนน่ะเจ็บมือก็เลย
โอ้ยเอาไม้แล้วไวกว่าอ้ายว่าเอาไม้แล้วไวกว่า
ก็เลย เอา
มันกว้างมันเนาะ
ไม้มันไว้กว่าผู้เฒ่านะเขาเห็น
มันกว้างแล้วก็กวาดลงเลย
อืม
แนวนั้นก็เลย
ทำรถจกรถ ทำรถพอดแล้วดูเอาดูเอาเห็น
เอาเด้
นะ
ได้แล้วท่านผู้ชม
ล้มมาแล้ว
พอได้มกอยู่แบบนี้
ดอก ล้มมาแล้ว
หลายอีหลีเนาะเขียดอันนี้เนาะ เขียดทรายนี่หลายอีหลี เนี่ยได้อีกแล้ว ไวเนาะ
แถวแถวเหนือนั่นดินทรายหลายมันก็ เห็นดุแน่ทางเตอร์ผู้นั้นพาไปหามื้อนั้นนำบ่ได้
เออ
ได้แต่หอยกับกี้
ว่าอันนี้น่ะทำนี้ว่า
มักอยู่บ่อนอ่อนๆได้เนาะ
เดี๋ยวเซอร์น้อยเดียว
อยู่วันอ่อน
ได้อีกแล้ว
แล้วก็
มีใส่นั่นนี่
อืม
ว่าเอากะติกินมาเซอร์พักที่ส้มเห็นพักที่ส้มแล้วก็เกตเซอร์
อืม
พอคือส้มพวกน้ำมันก็มีน้ำเพิกกับเว้าอยู่หั่นน่ะงาม
งามละอ้อไปอัน ยังใกล้ที่นี่ก็เห็น
อืมเลี้ยงควายน้ำตัวนะ เลี้ยงควายน้ำบ่
เนี่ย
อัน
เจออีกแล้วท่านผู้ชม
เห็นอัน ย้ายถ้าไม่ไป
เอาไปเฮ็ดอะไรกินเขียดอะไรเนี่ยมกบ่
โกงหวานนี่นะนี่มันอยู่นะนี่
ป่น
ป่น
ป่นแล้วก็
อืม
แกงช่วงหลายมีแต่เขาเอาไปป่น
ไปป่น
มีกับโลกพักพี่เลยแบบนี้ค่ะ
แต่ว่ามื้อง่ายนี่เฮาสิเฮ็ดหยังกินเนี่ยเมนู
ป่นป่นก็ได้
เอาป่น
ป่น
พี่น้องว่าแซ่บมาแล้ว
แกนี่แซ่บค่ะเจ็ดนี้
อืม ส่วน เราต้องหาพักด้วยเนาะหากินกับ
ย้ายบ่อนใหม่อีกบัด
โลบงบงนั่นบ่ล่ะ
ลูกผักบงลูกผักกาด
หาผักบงมาโละนำ
อยู่ พักอัน
ผักกาด
ผักกาดซ้อมมันน่ะมีเนาะเพิ่นมีไปหาซื้อเอาเด้อแซ่บได้ หวานๆนะ
จ้ะแถวนี้น่าจะมีบ่ตุ
จะปะโดน
อ๋อเอาสะเขตไปแล้วบัดนี้
เดี๋ยวตัวนี้
โอ้สองโตแล้วบ่
สองแล้วนะ สุดยอด
มีได้นะครับอย่างเดียวเด้อน้องๆก็หากินมานก็นี่
เดี๋ยวกวดบาทเดียวก็ได้แล้ว
อืม เขาซื้อตุ้ยเป็นแห้งมานมานี่ สาแห้งมาน แห้งหากินมาน
โอ้นี่เอิ้นแต่รุ่นเนาะ
<laughs>
ฮั่นดิโอ
เอ้อ
เป็นเจ้าเอิ้นชื่อเราตุ้ยเลยมานเลย
<laughs>
<laughs> มานเลยบัดนี้
แม่นนะ
น้องซุกได้ชื่อใหม่แล้วนะ
น่า แห้งมัน
จับไม้ซื่อๆก็ไม่ โอ้โหได้เปลี่ยนชื่อใหม่แล้วเนี่ย
บอนมันมีได้บอนมันมีมีกับมีมี
เออ
นะ
เด้
น่าได้อีละโอ้
มานี่แล้ว
กระดักกระดอได้เลย
คือง่ายได้ใช่ไหมวิธีจับเขียด
ลมพัดหนาวนี่แห้งลายเวทก็ได้
บ่ถ้าย้ายไปไกลนะต่อๆกันไปนี่เนาะ คอดไปคอดไปเรื่อยๆ
บัดขุดลงเลิกหลายเพิ่นมีเนาะ
มัน
มันมีมีมันดินแข็งแล้วมัน
เอามันแน่นเด้
มีอยู่ดอก
เออ
ดินเจ็บแล้วมันบ่อยากลงเลย
มาตุ้ยยาอ้อยหนู
จักโตแล้วน้อง
หกโต
6 โต
อ่ะเจ็ดโต
7โตป้า เขียดหลายเลยเดี๋ยวบ้านนี่เนาะ เอาเก็บเอา
เจ็ดโตพวกเขา จะมีฮักแข็งไปแล้วเนาะ หลายพวก
ป้าตัว ลึกอยู่ดิ
บอลมีแล้วก็มีที่ใด
มันมีอยู่
ก็ถือว่ามีแล้วมื้อนี้น่ะ ถือว่าง่ายแล้วเนาะมื้อนี้เนาะ
นั่นน่ะหาง่ายแล้วมัน ขอกันถ้าเพิ่มวิตามินซีได้หลายกว่านี้พอ
มันก็เห็นดูพอ
อิงตาม
อืม
ไปแล้ว
มีคนมาหาหลายแล้วเด้อ
ไปมันก็บ่
มันก็สะลำกันไปลำกันมานี่ก็ได้อยู่เลย
เห็นแค่บ้านอื่นซานะเขาซา แบบดูช่วยเขาไม่ได้ซายูเซ่ บ้านเขาไม่ได้มีเซ่ได้จาก
โอ้ตัวใหญ่ๆเลยตัวเนี้ย
แบบมี ซ่า
เขาก็ยังถามเลยนะเขาเห็นเขาเอาลงเฟซนะให้ลงเฟซนะเขาจะว่าแนวนี้ว่าวิธีสาเกต หาเขตทราย
โอ้ หลายคนถามอยู่เนาะ
เสกอ่ะ ง่ายบ้านเริ่มมีเสกไปง่าย
บ้านไหนมีน้ำเซลองเฮ็ดเบิ่งเด้อ เพื่อสิได้แนวนี้เด้อ
ค่ะ
ฝากช่องอีกแน่เนาะ ช่องหยังช่อง YouTube
ซ่องบุญมาสาวผู้ไทยเด้อฝากติดตามแหน่เด้อ
ภาษาไทยบ่
ภาษาไทย
คือช่องน้องบุญมาน้องบุญมาสาวผู้ไทยบ่
ซ่อง โดยบุญมาสาวผู้ไทย
บุญมาสาวผู้ไทยฝาก FC บ่าวต้อยเข้าไปติดตามน้อง บุญมาเนี่ยท่านผู้ชม
ฝากติดตามแหน่เด้อ
ถือว่า ให้น้องเพิ่นมีกำลังใจเฮ็ดคลิปหลายๆให้น้องเพิ่นมีรายได้หลายๆน้องเพิ่นจึงมั่นเฮ็ดคลิปเนาะ บ่ซั้นเพิ่นค้านเด้ <laughs> รายได้น้อยเพิ่นค้านเด้ <laughs> แล้วเราจึงได้มาถ่ายน้องเพิ่นหลายเทื่ออีก
บางเดือนก็บ่ฮอดร้อยเนาะ
บางเดือนมีฮอดร้อยเดือนก่อนก็มีฮอดร้อย
โอ้
ค่อยครับ
น้อง ใช่
โอ้หลายแล้วตัวนี้
เลาะมือเลยก็ได้หาผักขี้ส้ม
ได้หลายแล้ว
โอ้ได้หลายเติบแล้วเนี่ยน้องนี่ก็ได้หลายเติบ ได้หลายเติบแล้ว
เดี๋ยวเลาะเมื่อได้ป่ะนี่ได้หลายละ
ไป เอาพักพร้อมหมดนี่
พักมันไปซื้อพักเนาะ
เอาพัก
ผักที่ส้มน้องๆก็บอก
เอาพักไปใส่
ยังยันเป๊ะอยู่บ่
เปียกพอแห้งแล้ว
มันแห้งแล้วมันอุ่นแล้วมัน
จนมันแห้งแล้วเขาว่า
หนาว
มันอุ่นละ มีเยอะเป๊ะอีกแล้ว
หาข้ามบ่อนตื้นๆเลยเนาะ
กินห้องเป๊ะที่เก้าไว้จริง
ระวังเด้อ
บางทีจะไปเอาอยู่กลางหน้า
น้องๆเพิ่น สิเอาผักเก็บผัก
จังหน้าพื้นเนาะ
เลิกยาวจังเลย
มันจะงานอยู่เลย อุ้ย
เอาไปใส่ออกแกงเขียดบ่เนี่ย
โลกกับคน
โลก
แกงก็ได้สักหน่อยเลย
โลกกิน
เอาเฮ็ดอะไรก็เฮ็ด
มาต้มมาโละกินผักก็ได้
ลวกกิน
สีแดงด้วยกูนะคะ
ผักก็อยู่นี่เขียดก็อยู่นี่เนาะมื้อแต่แนวกิน
มันเละๆ
กลับเลยบ่บัดนี้
แล้วก็มาดูแล้วบอกครับ
เป็นอะไรพิจารณาเบิ่งดูน้องๆ
เละเก้าแล้วบางครั้งไม่ได้
เดี๋ยวเอาไปเบิ่งจักหน่อยสิ น้องเพิ่นบ่ยอมกลับเลยเนาะ แวะเบิ่งจักหน่อยเพิ่นว่า
แกขอเอาลายชุดละงานลูกเขาว่านะคะ
แห้ง เครื่องแห้งแล้วมาลุยน้ำอีกหน่อย <laughs> เครื่องแห้งแล้วยังมาลุยน้ำ นี่ว่าหลังจาก ไปขุดเขียดแล้วก็สิ เดินทางกลับไปเฮือนน้องเพิ่น
อืม
แต่ว่า
งามมาเลยนะ
ตอนน้องเพิ่นสิพามาเก็บผักก่อนเนี่ย เก็บผัก
เก็บมาแล้วเนาะ
งามก็คือว่าน้อยๆใช่ไหมฮะ เก็บได้อยู่
ไม่ได้ลก
ได้เขี่ยเอาไปเป็นบ่ผักเนี่ย
นะฮะ
นี่จ้าเอา
สะผักก่อน
โฟเฟิงมันบัง
ผักขี้ส้ม
มันกำลังขึ้น จะหาที่เขาก่อน เคยเห็นไหมนะ
เอาบ่มา เอาบ่ไหม
หาไม้มา
ได้เพื่อแพงนะ
เขี่ยผักบัดเนี่ย
ได้ไปแล้วนะ อยู่มุมเลย มุมนี้ป่ะ
เออน่ะงามละอันเขามาเอาลายเส้น คือเบิ่งมันเฟิงโป๊ก
เอาพันเอาพาเนาะ
ผักเหรอ
ผักขี้ส้ม
ขี้ส้ม
ขี้ส้ม
ผักขี้ส้มด่างขมด่างขมจะอยู่ชื่ออะไรบุ
จะตัวด่างคม
มีจัก
ถ้ามีขมๆและด่างขม
มีจักด่างคม
ขี้ส้มด่างขม มักเอาของจองเดียว
ด่างขมน่ะเหี่ยวกว่านี้
แม่นบอก
ว่ะ
เดี๋ยวเอาอยู่แคมบ้านนี่เลย
เอาไปลวกกินบ่
โละโละกิน
โอ้ไปลวก
โตกินกับเจียว
น้องเพิ่นว่าเอาไปลวกกิน ลวกกับแจ่ว
งามๆนี่ คมขึ้น
ย่างไปทางใดก็มีแต่แนวกินเนาะเว้ย <laughs> บ่อึดเนาะคันมักกินแบบนี้เนาะ
แม่นล่ะ
กินผักกินหยังธรรมชาติแบบนี้แล้วบ่อึด ย่างไปทางใดก็
นางบดเลยก็มีแต่แนวกิน
คนในเมืองก็ยังมาอยู่แบบนี้ คนบ้านเราก็ยังมาอยู่ในเมือง <laughs> เปลี่ยนกันเนาะ
อยู่ในเมืองสะดวกสบายกว่าและบ้านนอกครับ
เออ หลายอย่างเนาะแล้วแต่ไผมักคือว่าแหละเราบัดอยู่แบบนี้มาแต่เกิดแล้วเราผัดอยาก เปลี่ยนแบบใหม่เนาะ
แม่นล่ะ
ทั้งเขียดทั้งผักบัดนี้ เมนู หมกเขียด หมกเขียดกินง่ายบัดนี้
อันนี้นะเขาฮ้องพักเอาเลย
เออ ที่ขมบ่ตัวนี้ดังขมตัวนี้นะ
ไอ้
มันขมแล้วบ่
ไป
มันขมส้มออกขมเลยมันขมเลย
โอ้มีส้มมีขมบ่ผักนี่
มันมีสองแบบ
พักดังส้มดังขมแล้วเอิ้นอยู่ตัวเดียว
สองแบบ
ตัวขมก็มีตัวส้มก็มี
โอ้มีโตะ
เป็นโลเฮาเดียวแล้วก็ขม
ขมตัวส้ม
ไม่มีส้มเลยนะ
กลับแล้วบัดนี้เนาะ เวลาเมื่อแต่งกินอยู่เฮือนน้องเพิ่นพุ่นแหละ
ลมเย็นโจ้ยๆแล้ว
หนาว <laughs> ไม่เลยเย็นเลยหนาวเลย
มาถึงช่วงยามหนาวท่านผู้ชมโอ้ยอากาศหนาวหลายเนาะบ้านเพิ่นน่ะ บ้านใหญ่เติบได้บ้านเพิ่นน่ะ
เราพักโจ้ ปลาแค่
หลานน้อยเอิ้นใส่